กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม RIETO นะผมนะแล้วก็วันนี้นะครับผมนะผมก็จะมารีวิวตัวอย่างอีกริดครับผมนะแต่อีกริดของผมนั้นมันค่อนข้างพิเศษ เพราะว่ามันได้ ประชาธิปไตยไม่ใช่มันชื่อเมอร์นาดนะมันได้เมอร์นาดไปแถมมี SSS ด้วย ที่จริงผมกล่าวว่าจะมารีวิวตัวของไอเนี้ยอีกริดแบบธรรมดาแต่ผมไม่ได้อัพเวลแล้วก็ไม่ได้อีโวเขาด้วยเพราะงั้น เราไปดูแบบไอ้นี่กันก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวพาไปดูถือว่ารีวิวเมอร์นาดไปเลยแล้วกันเนาะว่าถ้าได้อีกิจเมอร์นาดนะมันจะเป็นยังไงเวลตันและเรียบร้อยโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาตัว buff ไปด้วยเดี๋ยวเอาตัว buff ไปด้วยมา เอาใครออกดีเอาเลนโกคุออกแล้วกันมา แล้วก็เอาน้อง buff มาโอเคประมาณนี้ มาเดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวผมจะไปลองในไอ้นี่เลยนะเดี๋ยวผมจะไปลองในอะไรนะ Infinity Mode นะคือเมอร์นาดนี่จริงๆมันสุ่มไม่ยากนะทุกคนมันสุ่มหาไม่ยากนะมันออกง่ายมากเลย
หายตัว
ผมจะเริ่มวางอีกิตเลยนะครับผมนะโอเคมาผมวางไปเลยอันนี้คือผมมี buff ของน้องเขาด้วยนะอันนี้คือผมอยากให้เห็น damage แบบตึงๆเลยอันนี้คืออัพไป2ขั้นแรกก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็อัพไปนี่เฉยๆอ่ะพอเราอัพขั้นต่อไปผมจะได้ท่าใหม่มานะเป็นการฟันที่ไวขึ้นนิดหน่อยใช่ป่าวะน่าจะไวขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยโอเคตีไวขึ้นกว่านี้ลูกโอเคดีงามมาก damage ตอนนี้ก็ 27,000นะค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะคือแค่คุณมีตัวนี้คุณก็สามารถแทบจะไปได้ทุกด่านยกเว้นไอ้บอสอีเวนต์นะไอ้ท่านี้จะเป็นการกระโดดฟันนะโอเคเป็นการกระโดดฟันซึ่งตีไวมากนะตีไวมากแถมตีแรงมากด้วยแต่มันเป็นฮิตเดียวนะต้องทำใจมันเป็นฮิตเดียวถ้ามีเกาะมาก็นั่นแหละครับผมถ้ามีตัวโล่มาก็ต้องเอาตัวอื่นมาตีโล่เอาก่อนถึงจะแบบทำ damage ได้แบบโคตรแรงนะ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 38,000ถือว่าแรงมากนะแรงมากๆโอเคเอาไปผม10,000โอเคตังค์ไม่พอเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอน้องคนนี้ buff ด้วยอันนี้คือมีน้องเขา buff ด้วยนะมีน้องเขา buff ด้วย damage แรงเดี๋ยวผมจะขายให้ดูตอนท้ายว่าถ้าไม่มีน้อง buff จะเป็นยังไงโอเคบวกมาทีละนิดทีละหน่อยโอเคมาเอาไปผมถึงขั้นนี้ damage ถึง 50,000 แล้วนะอันนี้คือมีน้อง buff อยู่นะ damage ถึง 50,000 แล้วไม่รู้ว่าจะมีตัว buff ตัวอื่นอีกไหมถ้าเอาซองจินอูมาน่าจะได้มากกว่านี้เดี๋ยวผมค่อยเอามาลองดูแล้วกันเนาะซองจินอูเวลาเรากด skill อ่ะมันจะแรงกว่านี้แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่งั้นไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมทำให้ดูคลิปนี้มาแค่รีวิวอีกิตเมอร์นาเฉยๆเนาะโอเคเผื่อทุกคนจะสุ่มกันตัวนี้คือบอกเลยว่าเก่งมากนะผมนะคือพอขึ้นขั้นนี้ได้แล้วคือแบบมันตีแบบไวมากเลยอ่ะคือถ้าได้ขั้นเนี้ยคือมันจะเปลี่ยนเป็น full เว้ยอ่ะดู อะไรเนี่ยฝ่ามือของเงาโอเคอ่ะดูนะโอเคบวกมาอีก 3% แล้วก็บวกระยะมานิดนึงด้วยไปครับผมอ่ะพอถึงขั้นนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าปิดได้ปิดนะครับเอฟเฟกต์อ่ะนะเกะกะชิบหายเลยดู ไอ้เหี้ยโคตรเกะกะเลยดูดิ นะพอปิดเอฟเฟกต์ไปทุกอย่างมันก็จะแบบดูดีขึ้นอ่ะพออัพถึงขั้นนี้ damage ตอนนี้อยู่ที่ 59,000 แล้วนะผมนะระยะ 41 แล้วก็ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 6.6 วิไม่นานมากตีกี่ฮิตเดี๋ยวเรามาดูกันดูนะโล 12ดูว่ามันตีกี่ฮิตโล 12 นะปั๊บโอเค โล่12เหลือ8มันโล่ออกเท่าไหร่วะ8 9 10 11 12โอเค4ฮิตครับผมตี4ฮิตโอเคถ้าขั้นนี้มันน่าจะยังตีไม่ได้โอเคเราตีอยู่50,000ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเห็นไหมไม่โดน damage นะครับตี4ฮิตโอเค up ขึ้นไปครับผม damage อยู่ที่63,000แรงมากนะ ดูดิ damage อยู่ที่63,000นี่เรายัง up ได้อีกนะอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายของเขาละเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ่ะ เอารอก่อนอันนี้น้องเขา buff เต็มยัง น้องเขา buff เต็มยังอันนี้เรายังไม่ทราบเดี๋ยวเรารอดูก่อนถ้าน้องเขา buff แบบแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะโอเคน่าจะอันนี้แล้วเดี๋ยวเรารอ wave เคลียร์ไอ้เกะกะว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงปิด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 โอเคปิดแป๊บนึงอ่ะพอเราปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างมันก็จะสบายหูสบายตาขึ้นนะผมนะ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผม up สุดเลยกันน่าจะประมาณนี้แหละโอเค อ่ะเอาไปขั้นสุดท้ายครับ damage อยู่ที่ 71,000ตี 5.9 วิระยะ 42.9 ดีนะผมว่ามี buff เมอร์นาดให้ตัวนี้คือแบบดีมากเลยเดี๋ยวผมขอดูอีก wave ก่อนเผื่อน้องเขา buff ได้อีกมาโอเคไม่ buff แล้วแสดงว่านี่น่าจะสูงสุดแล้วครับผมนี่คือสูงสุดแล้วนะถ้ามีแค่น้องเขามา buff ก็จะ damage อยู่ที่ 71,000ครับผมประมาณนี้ damage ประมาณนี้เลยแรงมากครับผมนะแถมตีไวด้วยตี4ฮิตตี full AOE คือตัวนี้ดีมากครับผมนะถ้าเป็นแบบธรรมดาใช่ป่ะถ้าเราแบบเอา EVO มาธรรมดาแล้วก็มาวางก็ตีเป็น full เหมือนกันแต่ว่าเราวาง3ตัวราคามันค่อนข้างแพงเพราะงั้นไปหาเมอร์นากันเถอะครับผมชีวิตจะได้ไม่ลำบากเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาขายน้องกันเลยนะขายน้องปุ๊บโอเค โอเคลบออก 18% แล้วก็ลบระยะออกด้วยนะเป็นเท่าไหร่โอเคเหลือ 60,000 นะคือลบมาประมาณหมื่นกว่าได้เลยนะประมาณ 9,000 มั้งลบมาประมาณ 9,000 ระยะก็ลดลงนิดนึงประมาณนี้ไม่ค่อยส่งผลกระทบมากก็อันนี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับอีกริดเมอร์นาดถือว่าค่อนข้างดีเลยค่อนข้างเจ๋งเลยใช้แบกได้ทุกด่านครับผมนะสำหรับด่านทุย สำหรับอีกิจเมอร์นาดใช้แบกได้ทุกด่านจริงๆยกเว้นบอสอีเวนต์นะครับผมนะบอสอีเวนต์ช่างหัวมันไอ้นั่นอ่ะอันนั้นมันอนาถจริงนะครับผมนะนั้นก็น่าจะจบประมาณนี้แล้วแหละผมคิดว่านะไม่น่าจะมีอะไรละนะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวอีกริดเมอร์นาดนะผมนะ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกรอบแล้วกันนะผมนะ goodbye นะครับผม goodbye ครับจุ๊บ บ๊ายบายครับผม